คุณมานพ คีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สัดส่วนชาติพันธุ์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขอมีส่วนร่วมในการอภิปราย นะครับในมาตราที่ สิบเก้าทับหนึ่ง นะครับต้องขอบคุณกรรมาธิการนะครับที่ได้เพิ่มประเด็นนี้เข้ามาครับท่านประธานครับ ผมดูสาระแล้วครับท่านประธานมีอยู่สองเรื่องครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือว่ามีการแจ้ง ผลการเลือกตั้งแบบ รวดเร็วนะครับโดยเร็วนะครับนั่นหมายถึงว่าแจ้งผลการเลือกตั้งณจุดหน่วยเลือกตั้งครับ เรื่องที่สองก็คือว่าจะต้องแจ้งผลการเลือกตั้ง ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบออนไลน์ สองประเด็นนี้สำคัญครับท่านประธานครับ พี่น้องผมอยู่ในพื้นที่ป่านะครับท่านประธานในอดีตนะครับ หลายพื้นที่นะครับต้องใช้ระยะเวลา ห้าหกชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงจุดที่รวมนะครับ หลายหลายพื้นที่นะครับในประสบการณ์เนี่ยมีการเปลี่ยนหีบกลางทางด้วยนะครับท่านประธานนี่คือความยากลำบากที่เกิดขึ้นในเขตเลือกตั้งในพื้นที่ห่างไกล เพราะนั้นก็คือว่าการเปิดเผยข้อมูลผลการเลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งโดยเร็วนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับมันจะพูดถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของความ โปร่งใสการมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ในส่วนเรื่องของ การ เปิดเผยแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านประธานอันนี้ก็ผมคิดว่าไม่ยากครับท่านประธานครับผมจะเล่าประสบการณ์ในการเลือกตั้ง อบต.นะครับ หรือว่าอบจ.สจ.ที่ผ่านมาครับท่านประธานครับ คือเรื่องนี้เนี่ย ทุกวันนี้โดยปกติโดยพฤตินัยเนี่ยเขาก็ทำกันอยู่แล้วครับท่านประธาน หลังจากที่ว่าหน่วยเลือกตั้งหน่วยนั้นนะครับได้ประกาศว่า ผลการเลือกตั้งของแต่ละเบอร์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เจ้าหน้าที่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับเขาก็รายงานส่งไลน์กันแล้วครับ รู้ผลก่อนที่กรรมการส่วนกลางแล้วครับเพราะนั้นคือผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นปัญหามันไม่ใช่อุปสรรค สิ่งที่ผมอยากจะเห็นกระบวนการทั้งสองเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ที่ผ่านมานะครับท่านประธานมีหลายพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ต้องใช้หอของตชดของทหารของตำรวจนะครับเพื่อที่จะไปเก็บ คะแนนเอาหีบมาไปรวมไว้ที่จุดกลาง อันนี้ก็เป็นความพยายาม แต่ที่ผ่านมามันมีบางช่วงนะครับมันเป็นการไปรวมไว้ที่ นับรวมที่จุดกลางนะครับซึ่งอันนี้คืออดีตที่ผ่านมาเพราะนั้นคือเพื่อที่จะทำให้เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่ามีมีความโปร่งใสนะครับมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางมีความเชื่อถือของทุกฝ่ายเนี่ยผมคิดว่าสองเรื่องเนี่ยผมสนับสนุนกรรมาธิการเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธาน ทีนี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะครับผมคิดว่าเขาจะเขาเองก็จะได้ ดูว่าทั้งสองจุดเนี่ยครับหมายถึงว่าจุดหน่วยเลือกตั้งที่เขามีส่วนร่วมในพื้นที่ เขาไม่มีทางเขาไม่ได้มีเวลาที่ไปร่วมในเขตเลือกตั้งหรือว่าจุดจุดรวมคะแนนนี่นะครับ แต่ว่าเขาสามารถเช็คได้ครับท่านประธานครับ วันที่เขาอยู่ในหน่วยเลือกตั้งคะแนนรวมเท่าไหร่ ผลคะแนนในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องเหมือนกัน อันนี้คือหมายถึงความโปร่งใสครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยากจะบอกกรรมาธิการและก็สมาชิก รัฐสภาทุกคนว่าระบบนี้ เป็นกระบวนการพื้นฐานในการทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลอยู่ในพื้นที่ป่าอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตามแต่นะครับสิ่งที่เป็นเป็นมติของพี่น้องประชาชนณหน่วยเลือกตั้งนี้ ก็จะได้ปรากฏให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่าจุดที่ บ้านผมนะครับจุดที่พี่น้องผมอยู่ที่บนดอยก็จะได้รู้ว่าความจริงในพื้นที่กับความจริงบนอากาศเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือไม่ เพราะนั้นเป็นเรื่องสำคัญท่านประธานครับ เรื่องระบบการออกแบบเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมคิดว่าไม่ใช่ปัญหา วันนี้เทคโนโลยีความทันสมัยเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเข้าถึงนะครับบางพื้นที่ณจุดเลือกตั้งนะครับผมเคยไปพื้นที่ที่อมก๋อยนะครับจุดเลือกตั้งเนี่ยไม่มีไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่สามารถที่จะส่งไลน์ได้ แต่พี่น้องประชาชนคนที่เฝ้ามองการเลือกตั้งในระดับจังหวัดหรือระดับตำบลเนี่ย เขาก็ยินดีที่จะเดินขึ้นไปอีกหนึ่งกิโลนะครับเพื่อที่จะมีจุดสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเพื่อจะส่งข้อมูลให้กับคนที่อยู่ในระดับพื้นที่ที่จะจะรับข้อมูลได้เพราะนั้นผมคิดว่าการออกแบบ ระบบการสื่อสารการให้ข้อมูล รายงานผลในทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มันมันควรจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการสร้างความโปร่งใสทั้งระดับต้นทางและระดับปลายทางนะครับผมสนับสนุนคณะกรรมการครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ